เอาเอาเฮ้ย
เฮ้ยนายเป็นใครอะ
เฮ้ยนายเป็นใครอะ
นายเป็นใครทำไมนาย
แล้วทำไม
ตามมาเราอะ
นั่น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 ดินั่นดินายเป็นใครอะนายนายร้องเพลงด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นายร้องเพลงเหรอ เอ๊ะนายต้องร้องสักเพลงหนึ่งสิ
เอ้ยนายนายนายก่อนดีกว่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
นายมีกีตาร์เนี่ย ไม่นายก่อนนะเราร้องทีหลัง
เอ้ยเอ้ยนายนายก่อนนายก่อนเราเราเรากินข้าวอยู่นายนายร้องก่อนเลยเรากินข้าวอยู่
นายเล่นก่อน โอ้ยกินข้าวอยู่นายถ้านายกินข้าวเสร็จนายต้องร้องเพลงนะ
ได้ได้เลยนายได้เลย เฮีย
ไป ตามนี้นะ Don't look back in anger. Don't look back in anger. I heard you say
ทายาทเรนเดอร์ผมโซน ไอ้นนท์ไม่เอาเข้ากองมรดกหรอก
At least not today. สงสัยจะเอาเพลงที่ร้องเสียงสูงเกินไป
โอ้ยสุดยอดสมแล้วที่เป็นฉันอีกคนหนึ่ง
จริงด้วยแฮะเราเหมือนกัน
ใช่ เราคือหนึ่งเดียวกัน
ใช่ แล้วเราก็ไปเผยแพร่ศาสนาให้คนอื่นฟังกัน
ได้เลย หาหาเพลงเจอยัง
อืม อืม
ถ้าถ้ายังสนใจมากินโค้กด้วยกันไหม
โอเคฮะ กินอะไรนะ
โค้ก โค้กอะโค้กโค้ก
โค้ก อ๋ออ๋อโคคาโคล่าอ๋อกินอยู่
คุณคุณชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหมเนี่ย
เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ
อืม
อ่าผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่แบบไม่ไม่ได้ดูดูเลยดีกว่าอ๋อคุณจะเอ
ก็ไม่
เอส เอ็ม อาร์ ได้นะ
เห็นไปลาบ่อย
<laughs> โอ้โหก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ย
โค้กโค้ก เออเช็ดไม่ไหว
ไม่ไม่
ผมเพิ่งกินโค้กมาลมขึ้น เออ
อ้าว
โอ๊ย
ไม่นะคุณ
ลมขึ้นโอ้ย
โอ้โห อย่าอย่าอ้วกอย่า
โอ้
อย่าอ้วกนะคุณ
เช็ด โอ้ no ลมขึ้น
ตายละ
โอ้ย โอ้ย พักเบรกแป๊บเดี๋ยวรอลมหายก่อนเดี๋ยวค่อยร้องต่อ
ได้ได้ ได้คุณ
รอลมหายอะ
รอรอมันย่อยก่อน
รอมันย่อยก่อนลมขึ้นเฉย
เอ้ยไม่แน่คุณโซกาเขาอาจจะเล่นกีตาร์ก็ได้
เออใช่หรือเปล่า
จริงคนคนเล่นกีตาร์ไหมครับ
เอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่คุณโซกาคุณเล่นกีตาร์ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Are you playing guitar?
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
อายุอายุอายุ bring doll
คุณโซกาเขาเล่น
You playing guitar, bro?
เออ
Are you bring it bro
ใช่
Gonna listen to you.
you play you play
แล้ว
Yeah, bro.
เขาสนใจมุกคุณ
เอาเงียบเลย ไปดูจากชื่อนี่เขาอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้นะ
เออ
ไม่ไม่เขาเป็นคนไทยเขาเป็นคนไทยนี่แหละ
ไม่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 เขาเป็นคนญี่ปุ่น
อ่า
เห็นไหมเขาเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาเป็นคนไทยเนี่ยคุณส่องโปรไฟล์เขาได้
เอ้ยเขาเป็นคนญี่ปุ่น อ่ะโอโอเฮโอ
เห็นไหมเขาบอกไม่ใช่คนญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหม
ここんばんは。ギ、ギターをひ弾きますか？弾きてください。ギターを弾きてください。
เขาเล่นใน วี อาร์ เขาพูดไม่ได้
อ๋อ
เขาต้องใช้ภาษามือซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจกับภาษามือของเขา ใช่
เอ่อそう、そそうかさんは日本語わかりますか？えー、マジま、マジか。เห็นไหมคุณเขาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้าใจทุกอย่างที่ผมพูดเลย
ไม่เขาแค่ พูดภาษาญี่ปุ่นเขาแค่เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกับอังกฤษ
ผมถามเขาว่าเข้าใจญี่ปุ่นไหมเขาบอกไม่
ชื่อว่า
เนี่ยแต่เขาเข้าใจเนี่ยว่าเขาเขาก็เลยเป็นคนญี่ปุ่นไง
<laughs> เอ้ยเขาเข้าใจญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนญี่ปุ่นไงคุณเขาอาจจะเรียนมาโอ้เห็นไหมเห็นไหมเขาบอกใช่ใช่เห็นไหม
เออ
<laughs> คุณจะมั่วไม่ได้ <laughs> คุณจะพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วมามั่วใส่ผมไม่ได้ผมส่งโปรไฟล์เขา
เออ
เอาละ บางทีเขาก็อยากพูดแต่เราก็ไม่รู้เขาจะสื่อสารถึงอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดาไปเองไงโอ้ลำบากพวกเราแล้ว
อืม
อุ๊ยเขาทำมือแบบนั้นด้วยแล้วกำมือ
เขาบอกว่าอย่าดื้อนะเดี๋ยวจะทุบหัวเลย เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเลย อย่าดื้อ
โอ้ ผมทำอะไรผิดนี่ เขาอาจจะอารมณ์ขึ้นก็ได้นะ
อ่าวงกลม วงกลมลูกบอล
ไม่ไม่เขาบอกวันนี้เขาขับรถมา
อ๋อเขาขับรถมา
ทำไม
ใช่
คืออะไรเป็ดเปิด
เขาขับรถไป
ให้ก็ดูอะไร แป๊บ
อ๋อเขาขับรถเขาขับรถลงลงเนินอ๋อ อ๋อโอเค
คุณสื่อ
ผม
เข้าใจละ
สื่อสื่อสารกับเขาเรื่องเหรอ
ผมผมก็มีนิ้วผมก็มีนิ้วเหมือนกันเห็นนิ้วผมไหมที่เขาเขียนมันเป็น particle อะ เนี่ยเห็นไหม เห็นยัง
อ๋อ
เออปรับ
อ๋อนี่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 เหรอ
ไหนอะ particle particle
ไม่เคยมั่นใจ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอโอเคเห็นละ
โอลิเวอร์
กราฟิกหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ ไม่ก็หา
ในแอนิเมชันผมมี วิ
นิ้ว
เป็นยังไงอะแล้วพี่
เอ๊ะผมก็ปรับ particle เหมือนกันนะ
อ๋อไปหาเพื่อน
แต่ทำไมผมไม่เห็นนะ
โอเคไปหาเพื่อน
อืมไม่มีไม่ใช่
อ๋อ ได้เลยคุณเอาไปแล้ว
โอเคบ๊ายบายมาตาเนมาตาเน
สินะ ไว้เจอกันครับคุณสกะ
จริง หา
ผมจำ
ค่ะสิ้นคิดเลยนะเนี่ย
ผมจำไม่ได้แล้วว่าแบบผมกินอะไรอะความจำความจำผมสั้นอะแต่ว่ารักผมยาวนะ
ว้าว
โอ้ยอยู่ใครคนไหนเล่นกีตาร์มีคนเล่นกีตาร์ใคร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 เล่นกีตาร์ใครเล่นกีตาร์
ใครใครใครเล่นกีตาร์
ใคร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 ไหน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  เออเออใครวะใครวะใครเล่นกีตาร์วะใครเล่นกีตาร์วะ ไม่มีไม่มีใครเล่นกีตาร์ไม่มีใครเล่นกีตาร์
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี นี่คุณปิงกะใช่ไหมเนี่ยคุณปิงกะเล่นกีตาร์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
จริงซะแล้วอ่ะเราเก็บความลับไม่อยู่เลย
โอ้ยอย่างนี้ต้องโชว์แล้วอย่างนี้ต้องโชว์แล้วมามา
ว้าว
ตะเหนียวตะเหนียวตะเหนียว
เอ้ยสุดยอดโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ระดับก๊อต
ปกติปกติปกตินะไม่เท่าไหร่
นี่เป็นไงสุดยอด
นี่ <laughs> อะไร
โคตรเทพเลยอะ ใครเปิดใครเปิดเพลงชาติใครเปิดเพลงสรรเสริญบารมีบารมีนะเมื่อกี้เอ้ยมีมีมีคนแอบมองด้วย ใครใครอยู่ใครเล่นอยู่ในตลาดเนี่ย ฝากฝากซื้อกล้วยด้วยอันนึงฝากซื้อกล้วยด้วยวีนึง
ไม่ใช่
ใครอยู่ตลาด
ใครอยู่ใครอยู่ตลาด
จะไม่โชว์กีตาร์จริงนะ
ใครใครใครโชว์ไม่มีผมไม่มีกีตาร์เออไม่มีกีตาร์
ไม่มีใครมีทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่มีกีตาร์ไม่มีกีตาร์
ใครมีกีตาร์ โอ้ยเหี้ยนิ้วกู
นี่มันเหมือนเพลงอินเดียเนี่ย
เพลงอินเดียเพลงอินเดียนั่นแหละ
เต่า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 
เฮ้ยเราลองเพลงไอ้นี่กันดีกว่าเพลงเบนเทน เฮ้ยคุณ
เอาเลยเอาเลย
ผมโยนให้คุณคุณโยนให้ผมเหรอ
เอาเลยสามหนึ่งเรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบมือเอเลี่ยนประหลาด
เออ
เอาเลยเอาเลยคุณลง
มันเกาะแขนมันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดเนี่ยแบบแบบแบบล็อกๆหน่อยอะ แบบเราต้องทำเสียงย่อยๆแบบ <coughs> เดี๋ยวเรื่องราวมันเริ่มต้นก็คือมันเอเลี่ยนประหลาดเงี้ย
เหมือนเหมือนเหมือน
ก็มือเขาเราเราเปลี่ยนแปลงจริงคือโอ้เจ็บคอว่ะ
แต่ ไม่ไม่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนนะคุณมันเจ็บคอ
เสียงผมมันเป็นเสียงแบบเบาๆอยู่แล้วอะ
เออ ไม่ต้องฝืนนะ
เสียงผมมันเป็นเสียงคนยังไม่แตกนมอ่ะ
จริงครับ เพลงเนี้ยไปเอาไปเล่นงานดนตรีได้นะเพลงเนี้ยโคตรดัง
จริง เด็กๆนี่ชอบเลย
แบบเล่นเพลงนี้ปุ๊บสาวกรี๊ด
ก่อนนี้ก็ใช้
ใช่ไหมใช่ไหมไหนคุณปิงกะกินดิไหนนะคุณคุณเล่นเพลงนะคุณคุณเล่นเพลงเลย ดูดิเดี๋ยวเขากรีดเลย
ได้ได้ เรื่องราวมันเริ่มจากตอนเมื่อตอนที่พบเครื่องมีเอเลี่ยนประหลาด
โอ้
ไอ้
เป็นไงเป็นไงคุณกินเลยกินเลยสุดยอด
เป็นไง
แม่แม่แม่
เย้ นี่เป็นไงผมบอกแล้วเพลงเป็นเทนอ่ะมีกันหมดอ่ะ
พวกเราเริ่มรั่วแล้วดึกๆเนี่ย
สาม สามทุ่มเองสามทุ่มเองคน
ไอ้เหี้ยอันอันเลเวลยังยังเล่นท่อนท่อนเปิดไม่เป็นเลยอะ
Got the feeling that I should have been home yesterday, yesterday. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home to country road.